รีบมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ที่บูธกิจกรรมของเรานะคะ ตอนนี้เปิดการให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะใครที่ถือบัตรสีส้มอยู่นะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ กับการลงทะเบียนกับบูธกิจกรรมดีๆนะคะ ทรูมูฟ เอช 3G Plus นั่นเองค่ะ1 ถึง 100นะคะ standby รอได้เลยนะคะ
เรามีกล้องคน มีอีกตัวนึงบน
ลงทะเบียนยังคะบัตรสีส้มรีบมาลงทะเบียนนะคะ ใครมีบัตรสีส้มรีบมาลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดการรับลงทะเบียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ กับการลงทะเบียนนะคะ แน่นอนเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเปิดทางให้กับคนที่จะมาลงทะเบียนด้วยนะคะ ใครที่มีบัตรสีส้มแบบนี้ค่ะ รีบมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ขอทางนะคะ ให้คนที่มาลงทะเบียนด้วยนะคะ